โอเคไปเจอกับคนถัดไปกันเลย
ตอนนี้มาจากนารูโตะเลยนะครับผม เขาชื่อซาสึเกะนะครับผมมาพร้อมกับวิชาพันปักษานะครับผมที่เรียนมา
เฮ้ยซาสึเกะมันจะมีมีดนะมีดไอ้นั่นอะดำอะ
มีคูไนนะครับผม ถ้าเกิดมีคูไนนี่ใช่เลยนะครับผมต้นตำรับนินจา
เออ เออดูว่ามีหรือเปล่านะ
เราติดตามดูกันดีกว่า ก็ test กันมานะครับผม ดักหน่วงกันเลยทีเดียวนะครับผมคน test ของเราก็บอกว่าโอ้ฟิตนะครับผมอยาก test นะครับ จัดต่อเนื่องไปเลย เปิดลงมาแล้วนะครับผมตกแล้วนะครับแตะขอบฟ้าอ่าเรามาดูมุมมองคน test ดีกว่า
เยี่ย
นี่อิสราเอล ทีนี้นี่คนจริงแน่นอนครับ real แน่นอนครับไม่มี fake นะฮะ หากคุณได้ยินคำว่าชินินี่คือของจริง นะครับผมจานเกอร์กูโดดใหญ่เลยครับตอนนี้ยังไม่รู้ครับจานครับจานจานครับจานไม่เห็นแล้วครับจานครับ
เรียบร้อยโอ้
โอ้ย
ยถือว่า
โอ้ยโอ้ยผมนึกผมนึกว่าเรียบร้อยแล้วนะครับมุมเมื่อกี้นะครับ
เอาเลือดไปเยอะอยู่
นะครับผมมีการปาระเบิดบอกตำแหน่งกันแล้วนะครับผมจังหวะนี้โอ้ถ้ามุมนี้แตกนี่คือแบบปาฏิหาริย์นะครับเทพนะครับผมยิงมุมนี้แตกนี่คือเทพแน่นอนนะฮะ ไม่ใช่คนแล้วครับ
เลือด เลือดถือว่าสูสีกันแล้วตอนนี้นะฮะ
นะฮะ สิบห้าต่อแปดสิบห้านะครับถือว่าโอเคเลย นะฮะ ฝั่งหนึ่งก็กลับบ้านนะครับผมวิ่งโอ้ ออมโลกครับผมเอาละครับผมตอนนี้เริ่มเน้นความชัวร์เป็นหลักครับ การ วิ่งผ่านกลางนะครับผม โอ้ยังไงครับเนี่ย จานเราโดดเป็นลิงเลยนะครับผมฉายานะครับผมชินิอิสเรียล ขึ้นมานี่แน่นอน แน่นอนจริงๆมุมนี้นะครับผมชินิได้เปรียบแน่นอน นะโอ้โหโอ้โหเหลือห้าเก้าห้าเก้ากับห้าหกโหเลือดสูสีอะ หน้ากากเด้งคู่เลย สูสีมาก คือถ้า first หัวใครก่อนนี่คือแบบ ใช่เลยอ่ะจริงๆแบบคมนะฮะเอาละครับสี่สิบ สี่สิบสองสี่สิบห้าเลือดเลือดไม่ทิ้งกันจริงๆอ่ะคือเลือดไม่ทิ้งกันเลยอ่ะ มันเอาละครับผมมีการอ่านะครับลงกลางไปแล้วอ่าอะไรยังไงครับอ๋อเดี๋ยวจะมีการตุ๋ยนะผมว่าตุ๋ยแน่นอนอุ้ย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 เอาเอาโลกครับโลกครับจังหวะนี้โลกแล้วครับเอาละครับเรียบร้อยแน่นอนเอาไปไหนนั่นนั่น
เวลาจะหมดแล้วนะฮะ
พ่อหนุ่ม โอ้โหพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มวิ่งขนาดนี้นี่กลับบ้านไปเติมเลือดแล้วลูก มีมีการกลับบ้านไปเติมเลือดกันแล้วนะครับผม โอ้เช็คครับผมเช็คตอนนี้เช็คทุกมุมครับ
อันนี้เวลาหมดแล้วนะฮะ ถ้าระวางทันก็ได้บวกอีกหนึ่งแต้มนะฮะคุณเทสต้องยื้อให้ได้นะฮะ
หรือจนจบเวลาก็ โอ้ครับตอนนี้เหมือนรู้แล้วนะครับ คือตอนนี้ก็ถ้าวางนี่คือแบบวางยากมากเลยนะครับผมว่าทางทีนี้เนี่ยก็ คุมคุมมุมจนแบบคือจุดมันมันเข้าไม่ได้อะ ถ้าเข้าคือเลือดเลือดต้องอุ้ย
โอ้โห
เย็ดเข้ first มา
โอ้โหโดดขึ้นมานะครับผม โอ้ถือว่าทำเกมได้ดีนะ เหลือยี่สิบสามวิแต่ว่าโดดขึ้นมา first หัวได้นะครับผม ถือว่าโหดนะครับผมวันนี้นี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับจะฟลุกหรือว่าจะฝีมือ ต้องดู win นี้ครับผม win ที่สอง มาแล้วครับผม
ว้าเปลี่ยนปืนด้วย โอ้โห
โอ้เปลี่ยนโอยับยับอย่างนี้อย่างนี้ครับปุ๋ยแน่นอนครับ
ตอนนี้เกอร์ตัดมานะฮะ โอ้โห แล้วเลือดนี่ไม่ทิ้งกันเลย
ไม่ทิ้งจริงเลือดไม่ทิ้งเล่นยังไงเลือดก็ไม่ทิ้งว่ะผมยอมเลย คู่นี้เลือดไม่เคยทิ้งกันครับผม
อย่า
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย สองศูนย์แล้วครับผมซาสึเกะผู้มาพร้อมกับความคมระดับตำนาน ยังไงครับ คนนี้จะผ่านได้หรือไม่ครับมีแนวโน้มนะครับว่าจะผ่าน ว่าดูท่าดีแล้วเนี่ยอ้าวระเบิดไม่แตกกู ยิงถังแป๊บ โอ้ตายครับผมตายตาย โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับตอนนี้ครับเช็คครับมีการเช็คอย่างละเอียดครับผมเดินขึ้นมาก็ต้องเช็คนะฮะ โอ้โห เอาละครับผมตอนนี้ก็มีการลงไปเช็คทางยาวนะฮะเล็กน้อยเอามีการปาระเบิดบอกตำแหน่งแล้วครับผมจังหวะนี้ทีนี้ผมว่ารู้แล้วอุ้ยได้ครับได้ครับยังไงอูตัวพังครับผม โอ เอ ระยะห้าร้อยเมตรชายครับ จังหวะนี้ครึ่งโลครับผม
<laughs>
โอ เอ คู่ครับ ตัวพังครับ อ่ะ ต่อกันในวินในเกมที่สี่นะครับผม ว่าดูกันนะครับว่าจังหวะนี้ชินิเล่นอาร์คแล้วนะฮะโอ้ยฝั่งเล่นคริสนะครับผม ผมมีการซูมเช็คกันแล้วนะครับ จังหวะนี้ก็ต้องเช็คกันดีๆนะครับผม ว่าถ้าเช็คกันไม่ดีเนี่ยก็ มันความเสียหายเยอะ มุมนี้ มุมนี้ โดนคือเจ็บนะครับ
โอ้โห
เฮ้ย
first รอบที่สาม
first ทุกเม็ด
first ครับผม first มากครับหน้ากากมัน first shot อยู่แล้ว ตัวนี้หน้ากาก first shot
ไม่ใช่
ไอ้แม่ไอ้อะไรอะหน้ากากไอ้นั่นน่ะหน้ากากเล่นเนี่ย
อีกอันหนึ่ง มัน
ไอ้หน้ากากผีอะ ใช่ใช่ไอ้หน้ากากผีอะเดนมาร์กอะมันมัน first อยู่แล้ว
เสียงหลุดเรียบร้อยแล้วนะฮะ
โอ้ มุมนี้นี่คือถังแตกโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
โอ้โห
เดินสโลมาขนาดนี้ก็ เลือดหายนะครับผมแต่ว่าคนนี้นี่ถือว่ามาได้ไกลนะมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับผมของการ test นะฮะ ตีมาได้แล้วสาม win นะครับผมสกอร์ผ่านนี่หกสิบ นะฮะก็ มาดูกันว่าอีกสาม win เนี่ยเขาจะตีได้ไหมนะครับแต่ว่าดูแล้วนี่น่าจะตีได้นะคนนี้ถือว่าโหดนะครับผม แต่ว่าเสียงหลุดแล้วแน่นอนว่าเสียงหลุด โอ้โหเรียบร้อย
โอ้โห
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะฮะ พังเลยนะครับผมตัวนี้พังยับเลย เขาตายผมตามระเบียบนะฮะ ผมก็ชี้อิสเรียลนะผม ผู้คนนี้นี่กะวัดระยะไกลมันอย่างเดียวเลยนะครับผม ดิซูโกวีนะครับผมนะครับผมมีการนั่งนะครับผมว่าจานเราก็โดดไม่หยุดนะครับผมโดดอย่างไม่หยุดยั้งนะครับผม
เสียงหลุดแล้วนะฮะจังหวะนี้
พยายาม ผมเสียงหลุดนะฮะทางวันนี้บอกว่าเสียงหลุด
ฟังเป็นหรือเปล่าไม่น่าจะฟังเป็นมั้ง ไม่แน่ใจ
ฟังไม่เป็นแล้วแหละ เพราะว่า
อย่าเอ้ย ฟังไม่เป็นจริงโอ้โห
ดูแล้ว อืมฟังไม่เป็นฟังไม่เป็น เพราะว่าตอนที่จานโดดอ่ะหูฟังผมได้ยิน ได้ยินแบบมาเป็นลูกเลยอ่ะแบบตึ๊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 บเลย ก็ งานนี้ผมบอกเลยครับว่าไม่มีการแบบว่า อ่อนข้อนะครับ ผมมีการเทสจัดหนักจัดเต็มนะครับผมโอ้ยกะทำเกมเร็วครับผมระเบิดมาแล้ว มาแล้วครับผม มาแล้วครับโอ้โห
เสียงพลอย
แล้ว surprise motherfucker โอ้มาแล้ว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  เซอร์ไพร
เสียงย่องเรียบร้อยหลุดเรียบร้อยแล้วฮะจังหวะนี้
ส์ เซอร์ไพรส์
Blue team win.
ไอ้ยะ
โคตรเซอร์ไพรส์อ่ะจริง
เกือบ นะฮะก็ได้ไปทั้งสาม win นะฮะ win
อืมได้ได้ไปสาม win เลยนะ
อ่า win ดันนะ
ต่อมาเรามาดูเกมรับนะครับผมของซาสึเกะบ้าง ว่าจะรับได้ดีเหมือนตอนบุกหรือเปล่านะฮะจะมีการยิง first shot กันอีกหรือไม่
อ๋อขอพูดอะไรอย่างนะครับ รูปแคนรูปแคนนี่รูปแคนเก่าผมนะครับ
อ้าวมีการไปขโมยลูกแคนกันมาใช้ครับผม
<laughs>
จังหวะนี้นี่อาจจะเรียกได้ว่ามีแบบ ต้องชำระกันนิดหน่อยนะครับผมอาจจะแบบโหดขึ้นกว่าเดิมนะฮะ ก็คงต้องไปติดตามดูแล้วครับผมว่าจะยังไงนะฮะ อ่า นะครับผมชีนี้เราก็โอ้เล่นเกมไวนะถือว่าไวนะครับผมมาแบบชีนี้นี่ตัวเปิดอยู่แล้ว
ไอ้ยา
อู้อู้อู้
จะเฟิร์สหรือเปล่าจะเฟิร์สหรือเปล่า
อู้อุ้ยอุ้ย first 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 อย่างนี้ first ครับ
อุ้ย
โอ้โห ตัวปิว
เหลือร้อยสิบห้านะครับผม
ได้ไปสี่ win แล้วนะฮะ
เออไม่นะ
ถือว่า ถือว่าตึงนะครับผมถือว่าตึง ถือว่าโอเคเลยครับผมกับแต่ว่าฟังเสียงก็น่าจะ น่าจะได้เพราะว่า sense นะครับผม sense ดี
ยาเปลี่ยนคิดนิดนึง
อ่า
เอาไม่ใช่ว่ะคนละคน
คนละคนนะฮะ
ตกใจ
โอ้โหผมว่ารู้อะอย่างนี้ต้อง
ไอ้ยา
มีการแบบว่ามองหน้าทักทายกันสัก หนึ่งจุดห้า วินะครับผมแล้วก็เป่าลงไปนอน นะฮะตอนนี้อีกฝั่งก็ได้มาสี่ win แล้ว สองอีกแค่สอง win นะฮะก็ได้ผ่านเข้าแคนแล้วนะครับผม ทำได้หรือไม่ นะครับผมระเบิดยังไงครับ ปึ๊บยังไงยังไง อู้จะมาจะดูว่าคิดพันเมตรจริงหรือเปล่า โอ้ เมตรครับผมจังหวะนี้เอ๊ะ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 ผมว่าต้องมีคนเห็นแล้วล่ะครับมุมนี้โอ้โห
โอ้ยยาระเบิดโอ้โหเหลือที่
โดนระเบิดโอ้โห โอ้ แยะ
โอ้โห
ตามระเบียบนะครับผม วิ่งมาขนาดนี้ก็แจ๊ะให้นะฮะ จะถือว่ามามาไกลนะคนนี้ได้สี่ win นะครับ ก็เล่นได้ดีอยู่ นานๆเนี่ยผมจะเจอแบบนี้นะฮะ โอ้โหคนละฟากโลกเลยนะครับผมก็ โอ้ยืนตายกลางปีกเชียวนะฮะโอ้โหอุ้ยอุ้ยผมว่าต้องมีคนได้ยินแล้วครับ
อ้าวระเบิดติด
ผมว่าต้องมีคนได้ยินแล้วล่ะครับโอ้โห เจอหน้ากันไม่ทักทายกันเลยไอ้หยิบปืนขึ้นมาโบกกันอย่างเดียวเลยนะครับผม คนเราสมัยนี้นี่โหดร้ายนะครับเนี่ย ว่านะครับผมการ test ของเรานะครับผมต้องการคนที่มีประสิทธิภาพจริงๆนะฮะ แต่แบบโอ้กะโหลกกะลาไม่ได้นะผมโอ้โหยัง
ไอ้ยะเห็นแล้วเรียบร้อย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาละครับเอาละครับเอาละครับมุมนี้ครับต่างคนต่าง save กับผมเลฟบ้านกันบ้างอะไรบ้างครับผมโอ้ยิงแฮกครับ มาครับผมจังหวะนี้มาทุกมุมครับหนึ่งร้อยเก้ากับหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับผม ตอนนี้ทั้งคู่ก็เริ่ม safe นะครับผมเล่นกันอย่างแบบ safe มากนะฮะยอมรับว่า safe มาก
เอ้ยไม่ได้ยินเสียงปืน
ไม่ได้ยินจริงๆเหรอครับเนี่ย
เอ้ยเสียงก็ไม่ได้ยินเอ้า
อุ้ยพังแน่พัง พังพังพังโอ้โหพังจริงพังเลยอย่างนี้พังเลย
โอ้โห ไม่ผ่านแล้วเนี่ยแล้ววินเนี่ย
นะ
All right, let's move out.
เสียงไม่ได้อะ
ไม่ผ่านจริงๆนะครับผมนี้ คือคน test เนี่ยจะมีสามารถมีสิทธิ์บอกได้นะครับผมว่าคนนี้เนี่ยผ่านหรือไม่ผ่านนะครับผมถ้าเกิดดู skill แล้วแบบไม่โอเค
โอ้โหเหลือแค่นี้อย่าเหลืออะไรเลยว่ะ
โอ้ยแต่ถ้าเกิดพลาดมา first shot ได้นี่คือแบบ ถือว่าตึงเลยนะผมคนนี้ เลือดเหลือสิบเอ็ดกับเก้าสิบสามนะฮะ
โอ้โห
ว่า โอ้ยแต่แบบมุมมันมุมมันน่าเหลือเกิน มันน่าเอาเหลือเกิน โอ้ยจังหวะนี้นี่ต้องบวกหนึ่งแล้วมั้งครับเนี่ย โอ้ยอยู่คนละฟากโลกขนาดนี้ ต้องบวกหนึ่งแล้วครับผมถ้าคนวาง
ถ้า
ถ้าวางได้นี่คือ
Bomb has been planted.
ด้านครับเรียบร้อยครับอย่างนี้คือ อ่า เราเตรียมตัวชนะแล้วนะครับผมเพราะว่าเราวางระเบิดไปแล้วผมได้ยินเสียงแล้วครับผมอุ้ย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 โอ้โห
เอ้า เฟิร์ส
First ทุกดอก
first หน้านะครับผม ว่า first หน้านะครับ
จะ first อะไรดีนี้
Bomb defused.
โหล
ก็ลองใช้มุมนั้นดิระเบิดอะ
Mission fail.
ไม่ได้ใส่มาระเบิดมาดิ
เอาเหรอ
Okay, let's go.
กะปิดเกมไหม
เลยวินสุดท้ายแล้วต่างคนต่างวินสุดท้ายนะฮะ ไอ้ยา
win สุดท้ายของเขาที่เขาจะได้เข้า clan นะครับผมแล้วก็ win สุดท้ายเหมือนกันนะครับผมของทางชินินะฮะว่าจะได้ปิดเกมหรือไม่นะครับผม อ่าทีมงานบานก็รักคนนี้คนนี้ไม่ได้เข้ามารอบแรกนะพี่ไอสปายมันหลุด
อ่าอ่าอ่า
อย่าลืมดูชื่อ นะครับผมมุมนี้นะครับต่างฝ่ายต่างก็เล่นมุมที่ ค่อนข้างจะ
ไอ้เหี้ย
อุ้ยเห็นหลังเห็นหลัง เรียบแล้วผม
จะเปิดลูกนี้นะโอ้โห
จังหวะนี้ถ้าเกิดชินิโดน first นี่คือเขาผ่านทันทีครับ
โอ้โหนั่นเลยครับ first เรียบร้อย first สี่ครั้งนะโอ้โห
ร้อยนะครับผม ผ่านนะอย่างนี้ผ่านแล้ว
ผ่านผ่าน
ผ่านแล้วนะผมผ่านข้าวแคนเรียบร้อยแล้วครับผม
ผ่านแล้วนะครับผม แล้วนะฮะแล้วก็ออกเลย
First ทุกเม็ด สุดดี first ดีมากคนนี้
เฮ้ยเฮีย ไหน
อ่ะ
เดี๋ยวเขาไปตัดออกเออเดี๋ยวตัดออกเปล่าไปกดรูปแคนไงแล้วแคนเทียสมันเห็น โอเค ก็ผ่านนะคนนี้ งอ
อ๋อเอาเรื่องเอาเรื่อง
ออกแคนเลยครับ
เรื่องเอาเรื่องนะฮะ
First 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 ทุกดอก first โดน first ทุกเม็ดตัวนี้พูดเลย
อันนี้อันนี้อัดอัดอยู่วะ
อ่ะเดี๋ยวแล้วก็
อัดอยู่ใช่ไหมครับ
ปิดคลิปเลยว่าแล้วค่อยไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นไงแล้ว
อ่า
ไว้เจอกันบาย
ไรส์